ผมขออนุญาตเสริมในส่วนของการเงินของลิเวอร์พูลนิดนึงคือบางท่านก็สงสัยว่าเฮ้ยทำไมลิเวอร์พูลมีเงินเยอะจัง
ครับ
อย่างแรกคือ ซัมเมอร์ที่แล้วเนี่ยลิเวอร์พูลซื้อแค่เฟเดริโก เคียซ่า1ตัวเท่านั้นนะครับโดยทั้งหมดที่นำมาใช้งานนะไม่นับมามาดาชวิลลี่ที่จะมาลงบัญชีในปีนี้นะครับประตูที่ดึงมาจากวาเลนเซียนะครับซึ่งเคียซ่าซื้อมา10ล้านเวลาลงบัญชีรายปีหารปีเนี่ยสรุปแล้วลงบัญชีแค่
อ่าครับครับ
2.5 ล้าน
อืม
เท่านั้นเองต่อปี
ครับ
ฉะนั้นก็คือแทบจะไม่ต้องลงบัญชีอะไรเลยนะครับอย่างที่2คือ ปีที่แล้วได้แชมป์พรีเมียร์ลีก เข้ารอบ UCL 16 ทีมสุดท้าย เงินที่ได้จาก UCL 85 ล้านรวมกันจากการเป็นแชมป์พรีเมียร์ลีกได้185ล้านปอนด์
ครับ
ไม่รวมกับตอนนี้ขาขึ้นน่ะอ่ะพูดง่ายๆให้เห็นภาพผมเดินห้างอ่ะลิเวอร์พูลช็อปบ้านเรามีแล้วนะพี่แล้วมีมากกว่า1ที่ด้วย
อืม
ฉะนั้นในเรื่องของรายได้ที่จะเข้ามา เงินจากของที่ระลึกค่าอะไรจากถ่ายทอดสดต่างๆเนี่ย merchandise สปอนเซอร์เนี่ย เขาคาดการณ์กันว่า ในรอบปีที่ผ่านมาปฏิทินบัญชีปีที่แล้วเนี่ยลิเวอร์พูลมีโอกาสจะได้รายได้ถึง700ล้านปอนด์ แล้วบวกกับการที่พอคุณแบบแทบจะไม่ได้เสริมใครซื้อใครเข้ามาเลยเนี่ย ยอดขาดทุนเนี่ยคือกฎ PSR มันคือ3ปีหลังสุดขาดทุนห้ามเกิน105ล้านปอนด์
ครับ
นะครับปรากฏว่าลิเวอร์พูลก็รักษาตัวเลขตรงนี้นะครับขาดปี ย้อนหลัง3ปีนะปีนึงขาดทุน7ขาดทุน9ขาดทุน5.7แล้วพอไปหักลบอะเพราะว่ากฎ PSR มันจะไม่คิดไอ้เรื่องของเงินทุนในการไปทำสนามกับระบบเยาวชนอะไรต่างๆพอหักลบส่วนที่ไม่เกี่ยวออกมันกลายเป็นว่าลิเวอร์พูลตัวเลขบวกพี่เจพี่เม้งบวก 48ฉะนั้น48เนี่ยบวกกับไอ้
อืม อ๋อ
เขาเรียกว่าไงอะที่เขาอนุโลมให้ขาดทุนได้105เท่ากับลิเวอร์พูลขาดทุนได้153ยังไม่พอนะครับ
อ๋อ เออละเอียดดี
ลิเวอร์พูลขายยาเรลควอนซ่าไป30ล้านปอนด์
อืม
เลเวอร์คูเซ่น พุยวินเคเลเฮอร์18ล้านปอนด์2คนนี้เป็นเด็กปั้นอีก ลงบัญชีได้เต็มอีกตามกฎการเงินอีกเขาเรียกว่า
อ่า
pure profit เป็นเยาวชนมันไม่ต้องไปแบ่งหักตัดจำหน่ายกับใครบวกอีก48เลยคุยกันเล่นๆว่าตอนนี้ถ้าลิเวอร์พูลจะเสริมอีก200ล้าน
ครับ
ไม่ผิดกฎทางบัญชีนะ มันก็เลยมีข่าวว่าถ้าสมมติว่า
อืม
นิวคาสเซิลคุณอยากตั้ง150ใช่ไหมอิซักอ่ะ ก็เลยมีข่าวว่าอ่ะถ้าจะหยั่งเชิงดูก็ไม่แปลกอะไรนะ
อ่าก็กดได้เต็มแม็กอ่ะ
กฎการเงินก็ไม่ติดเงินก็มี
เออ
นี่คือสถานการณ์ของลิเวอร์พูลอยู่ที่ว่าสุดท้ายลิเวอร์พูลจะลองยื่นหยั่งเชิงไหมแล้วนิวคาสเซิลจะตอบรับว่ายังไง
อ่า